สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการสุขสาธารณะนะคะ ซึ่งจะพบกันทาง Facebook ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะ พบกันทุกวันจันทร์นะคะ เวลาโดยประมาณก็คือ 11 นาฬิกาค่ะ การสวมหมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อกนะคะ อุปกรณ์สำคัญที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทาง โดยรถจักรยานยนต์ ซึ่งเป็นตัวช่วยให้ลดการกระทบกระเทือนบริเวณศีรษะ อวัยวะที่เป็นศูนย์รวมของสมองและเส้นประสาทนะคะ เพื่อความปลอดภัยที่มากขึ้นในการใช้จักรยานยนต์บนท้องถนน เรามาดูกันค่ะว่าการเลือกหมวกกันน็อกที่ถูกวิธีมีอะไรกันบ้าง 5 วิธีเลือกหมวกนิรภัยรู้ไว้ไม่น็อก 1. เลือกชนิดปิดเต็มหน้า หรือชนิดเต็มใบเพื่อปกป้องศีรษะและใบหน้าให้มากที่สุด 2. มีสัญลักษณ์มอก.รับรองมาตรฐานอุตสาหกรรม 3. ขนาดของหมวกนิรภัยพอดีกับขนาดของศีรษะ 4. สีสดใสมองเห็นชัดเจนในเวลากลางคืน 5. เปลี่ยนหมวกใบใหม่ทุก 3-5 ปี หรือเปลี่ยนทันทีเมื่อหมวกได้รับการกระแทก สำหรับคนที่ไม่ชอบสวมหมวกกันน็อกนอกจากจะมีความเสี่ยงเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วนะคะ ยังเสี่ยงโดนตำรวจจับอีกด้วยค่ะ ดังนั้นเราต้องสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งที่มีการขับขี่จักรยานยนต์ เพื่อความปลอดภัยบนท้องถนน และไม่เสี่ยงถูกตำรวจจับปรับอีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันสุริกาศรีประพันธ์และทีมงานขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ